พันตำรวจเอกวิชัยแดงประดับผู้กำกับกลุ่มงานสอบสวนกองบังคับการตำรวจนครบาล1ก็ได้นำตัวนายศักดิ์ชัยแน่นอุดรและนางสาวสโรชาแน่นอุดรพ่อและลูกสาวซึ่งเป็นผู้เสียหายไปชี้จุดที่กลุ่มตำรวจกองบังคับการตำรวจนครบาล1จับกุมตัวและกล่าวหาว่ามียาเสพติดซุกไว้ในบ้านพร้อมยื่นข้อเสนอต่อรองเรียกรับเงิน 50,000 บาทเพื่อแลกกับการปล่อยตัววันนี้นายศักดิ์ชัยแน่นอุดรก็กล่าวว่าอยากเรียกร้องให้ผู้บังคับบัญชาของเจ้าหน้าที่ตำรวจทั้งหมดที่ก่อเหตุให้ออกจากราชการไว้ก่อนเพราะว่าขณะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจกลุ่มนี้ไปจับกุมตนนั้นจับทันทีทั้งๆที่ไม่ได้มีเหตุผลอะไรจึงอยากให้ปฏิบัติเหมือนกับที่จับตัวเองอย่างเด็ดขาดแบบนั้นพร้อมกันนี้นายศักดิ์ชัยแน่นอุดรก็กล่าวว่ามีจดหมายข่มขู่ส่งไปที่บ้านใจความสำคัญว่าอยากให้ผู้เสียหายหยุดการกระทำอ้างว่าถูกผู้เสียหายใส่ร้ายพร้อมข่มขู่ว่าหากยังไม่ยอมหยุดจะมอบความบาดเจ็บพิการหรืออาจจะตายอย่างสุนัขข้างถนนพร้อมลงท้ายชื่อว่าสำเนาหนูจุ่มมือปราบเก่านั่นคือข้อความจากหนังสือข่มขู่ที่ส่งไปถึงนายศักดิ์ชัยแน่นอุดรพันตำรวจเอกวิชัยแดงประดับก็กล่าวว่าขณะนี้ทราบตัวทั้งหมดแล้วผู้ที่กระทำการดังกล่าวส่วนการดำเนินคดีพนักงานสอบสวนจะต้องสอบสวนและส่งสำนวนไปยังปปช.ภายใน30 วันเพื่อพิจารณาในการตรวจสอบก่อนจะมีผลในการดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไป
เสียบพัดลมเปิดให้ผม เสียบปลั๊กไฟเปิดลมผม เขาบอกว่าห้ามเดินลงไปข้างล่างนะห้ามไปไหน
ตรงนี้พี่อยู่กับตำรวจสองคน
ห้ามลง ครับตำรวจสองคน
วรพลกับต่อคุยเรื่องอะไรกันคะ
ครับ เคลียร์เรื่องคุยก็เรื่องว่าจะไม่ให้ผมมีความผิดเนี่ยคุยเรื่องเงินเรื่องเงินเสนอเรื่องเงิน
เขาพูดว่าอะไรแล้วพี่พูดว่าอะไร
ผมบอกว่าผมไม่พูดอะไรผมกลัวติดคุกความหมายผมกลัวติดคุกเขาตั้งข้อหาผมว่าพาผู้ต้องหาหลบหนี พาผู้ต้องหาหลบหนีผมก็อายุป่านนี้อายุ จะเข้าค่อนลงเข้าลงแล้วจะมาติดคุกตอนแก่แล้วครอบครัวอยู่ยังไงผมบอก ผมกลัวติดคุกผมไม่เคยผมถามเขา บอกว่า ผมมีหาทางออกไม่ได้ผมเอาปากกาแทงมือ แทงมือเขาบอกอย่าแทงเดี๋ยวเลือดมันไหล เขาบอกแค่นั้นแต่พอคุยเรื่องเงินผมเขาถามมีเงินกี่หมื่นผมบอกมีเงินแค่50,000ผมบอกถ้าเกิดเสนอลูกพี่ไม่ได้ขึ้นอีกได้ไหมผมบอกไม่มีแล้ว เขาไม่มีเดี๋ยวลองเสนอดูก่อนนะเผื่อผ่านไม่ผ่านก็ต้องหาแล้วผมก็เลยบอกไม่ผ่านก็ติดผมก็ยอมติดคุก เออค่าติดโรงพักก็ส่งผมว่าไม่เอาผมว่าส่งโรงพักก็ส่งผมบอกส่งโรงพักก็ส่ง ผมบอกว่า ทีนี้พอเสร็จพอเขาไปเข้าไปแล้วเงิน50,000จะทำไง โอนเป็นเงินโอนเงินสดเงินโอนผมบอกเงินสดผมบอกโอนเงินสดถ้าใครจะมาให้บอกลูกชายมาให้ ผมก็โทรหาลูกชาย ผมก็ยืนหน้าต่างโทรหาลูกชายเปิดผมก็เรียกลูกชายลูกชายมาจอดเขาก็เห็นพวกนี้ยืนอยู่ ทีนี้เขาลงไปรับตังค์ข้างล่าง แต่ไม่ให้ผมไปนะ เขาลงไปรับตังค์กัน
เดี๋ยวแขก
เขาไปรับตังค์กับลูกชาย
ครับเขาไม่ให้ผมไป
คือลูกชายเป็นคนเอาเงินมา
ครับลูกชาย
แขก
ลูกชาย
ครับ
เดี๋ยวเพื่อไม่เสียเวลาอีกทีหนึ่งเดี๋ยวตอนลงไปเนี่ยแขกอยู่ตรงไหนที่เขามาส่งเงินให้ลูกชายดีกว่า
โอเคครับ เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวไปชี้ที่ในห้องก่อน ในห้องที่ผมเอาไป
ไม่ใช่เดี๋ยวเราขึ้นไปทีเดียวเลยมันเดี๋ยวมาตัดต่อได้ไม่เป็นไรไม่ได้ไม่เสียเวลาหมายถึงตอนที่แขกอยู่ตรงไหนที่เห็นลูกชายเอา
ครับครับ ครับ